สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องนะครับผมอะไรดีนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม ก็ก่อนชมคลิปนะครับผมผมขอกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมคนละหนึ่งแชร์นะครับผมก่อนรับชมคลิปนะครับผม วันนี้นะครับผมมาอยู่กับนะครับเจ้านี่นะครับผมเขาเรียกว่าตัวพัดลม Cpu นะครับผม ตัวนี้ ทำไมผมถึงต้องมาถ่ายคลิปนะครับผมอันนี้มันมี เพื่อนๆสมาชิกนะครับบางท่านที่ถอดพัดลม Cpu ออกมาเพื่อที่จะใส่ ซิลิโคนระบายความร้อน ในตัว Cpu นะครับพอถอดลงมาแล้วนะครับผมพอถอดออกมาปุ๊บเวลาใส่กลับเข้าไปปัญหาที่เราเจอบ่อยๆนะครับผมเพื่อนๆช่างพี่ๆช่างก็อาจจะเจอนะครับผมที่ลูกค้าแกะมาเองนะครับก็คือขานะครับผม ขาล็อกมันหักนะครับผมขาตัวนี้นะครับยกตัวอย่างนะครับเวลาเราถอดมาแล้วเราใส่กลับเห็นไหมครับ อืมขามันหักนะครับเห็นไหมพอขาล็อกมันหักเวลามันยึดนะครับผมมันยึดไม่ได้นะครับเพราะขามันหักนะครับผมเกิดจากเวลาเราใส่เข้าไปนะครับผม เราใส่เข้าไปนะพอมันไม่ตรงรูนะครับหรือว่าตรงนี้มันดันลงมาสุดนะครับพอมันใส่ไม่ได้นะครับขาตรงนี้มันเลยเนี่ย มันเลยจิ้มกับบอร์ดแล้วก็ทำให้ขา มันหักตอนเรากดลงนะครับผมเวลาใส่เราก็ต้องดูรูให้ดีนะครับแล้วก็ต้องหมุนขึ้นนะฮะดึงขึ้นนะครับผมให้ขามันบีบได้ก็ใส่ให้ตรงรูแล้วค่อยกดลงไปนะครับผมไม่งั้นอ่ะ นะครับขามันจะหัก เห็นไหมครับขามันจะหัก ถามว่าถ้าขามันหักแบบนี้ทำยังไงนะครับผมเราสามารถซื้อขาแบบนี้มาเปลี่ยนได้นะครับผมสั่งในเว็บไซต์ได้นะครับหรือถ้ามีขา ซิงค์เก่าๆเราก็สามารถถอดมาเปลี่ยนได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะ ลองถอดให้ดูนะครับว่าถอดกันยังไงนะ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับผม เวลาเราจะถอดนะครับผมเราจะถอดขามันนะครับผม นี่ครับมันจะมีล็อกอยู่เห็นไหมครับเนี่ยล็อกเนี่ยฮะ เนี่ยล็อกดำๆเนี่ยครับเห็นไหม ฮะ เราสามารถง้างขึ้นนะครับใช้กระควงปรับเป็นง้างขึ้นนะฮะ มันจะมีสองฝั่งนะครับเห็นไหม เนี่ยสองฝั่งนะครับ นี่ฮะ เราง้างขึ้นได้เห็นไหมครับ ง้างขึ้นได้เนี่ย เราก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็ดึงออกได้เลยมันจะมี เราหันไอ้สีขาวๆนะครับให้มันอยู่ในรูเห็นไหมฮะ อืมนี่ครับ อันนี้แล้วขาวเนี่ยมันตรงนะครับมันตรงรูนี้นะครับเราก็ดึงออกได้เลยนะครับผม อันนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับ ค่อยๆแกะเอานะครับเพื่อนๆนะฮะค่อยๆง้างมันขึ้นนะ เห็นไหมฮะ เนี่ยเราง้างมันก็จะหลุดออกมานะครับเห็นปะ เนี่ยเราง้างก็จะหลุดออกมานะครับอันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดเพราะว่า เอ่อมันต้องถ่ายกล้องไปด้วยนะครับผม นี่นะครับหลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ขาใหม่เข้าไปนะครับผม นะครับเราจะง้างแล้วก็ง่ายๆนะครับเราก็ง้าง นะครับเห็นไหม พอง้างปุ๊บมันก็จะหลุดออกมานะครับเนี่ย เราก็ถอดออกมานะครับจากนั้นเราก็ให้ขานะครับมันตรงรูเห็นไหมฮะเนี่ย ตรงรูเราก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับผม แต่อันนี้ผมจะเอาออกอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อจะเอามาใส่นะครับผมนี่นะ ง้างขึ้นเบาๆนะฮะ ใช่ไหมครับ พอง้างขึ้นมันจะขยับออกได้นะฮะแล้วก็ดึงออกนะครับผม แล้วก็ดึงออกนะครับผม จากนั้นนะครับการที่เราจะใส่คืนเข้าไปนะครับผม การที่เราจะใส่คืนเข้าไปก็ง่ายๆนะครับผมเราเห็นรูที่มัน แบบนี้ไหมครับมันมีช่องว่างเนี่ยฮะ เนี่ยเราก็เอาฝั่งเนี้ยครับผม นะครับ ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปนะครับ ดันเข้าไปนะฮะจากนั้นนะครับเราก็ เสียบ เจ้าสีดำๆนะครับผมแหลมๆเนี่ยลงในรูนะครับผม ลงในรูนะครับผมลงในรูเสียบลงไปเลยนะครับแล้วก็ดันนะครับแล้วทำการดันเห็นไหมครับ พอดันปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับผม เวลานั้นเราก็สามารถนะครับหมุนแบบนี้ได้เห็นปะมันจะขยับได้นะฮะเนี่ย มันก็จะหมุนล็อกได้เหมือนเดิมนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เมื่อกี้ผมถอดขาไว้ไหนเดี๋ยวถอดใหม่ ค่อยๆทำนะครับผมบางตัวมันก็อาจจะอาจจะถอดยากนิดนึงนะฮะ อืม นี่ฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับมันจะเป็นขาแบบนี้ครับผม เราก็เสียบเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็เอาเนี่ยฮะเหมือนเดิมนะครับเสียบลงไปนะฮะ เนี่ยเสียบลงไปในรูเดิมรูมันเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย เสียบลงไปปุ๊บนะครับเห็นปะขามันก็จะเป็นขาของมันมันก็จะสามารถหมุนแล้วล็อกได้เห็นไหมครับ เนี่ย ครับ เนี่ยเวลาเราใส่ Cpu เข้าไปมันก็จะล็อกได้ดูนะครับผม เนี่ย อันนี้คือขาใช่ไหมครับผมขาเนี่ยเวลาเราใส่แล้วก็ เนี่ยดึงขึ้นมาก่อนนะครับ เราใส่ให้ตรงรูก่อนนะครับผม ดูรูให้ตรงนะครับ รูให้ตรงแล้วใส่แล้วก็เนี่ย เราบิดนะครับผมอันนี้ก็ ล็อกนะครับผม ล็อกนะครับ ดึงขึ้นให้รูตรงแล้วก็เสียบแล้วก็หมุนนะครับ นะครับจากนั้นมันก็จะแน่นนะครับผม สังเกตขานะครับผมเห็นไหมพอมันโผล่ขึ้นมาครับขามันจะยึดนะครับผม นะครับ นี่ครับขามันจะเข้าล็อกนะครับผม ถ้าเราใส่ไม่ดีมันก็อาจจะหักได้นะครับต้องระวังเนี่ยขามันจะแน่นขึ้นนะครับผม เวลาเราล็อกทุกขาเนี่ยเราปุ๊บเราก็หมุน นะครับแล้วก็หมุนนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับในการเปลี่ยนขานะครับผม ตัวนี้นะครับผมในการเปลี่ยนขา ตัวพัดลม Cpu นะครับผม ถ้าสมมติว่ามันหักมันเสียถ้าเรามีของเก่าก็ของเก่ามาเปลี่ยนนะครับผมแต่ถ้าเราจะสั่งซื้อขาพวกนี้มีขายนะครับในเว็บไม่แพงนะครับผมหรือว่าถ้าเพื่อนอยากได้ของใหม่เราก็สั่งตัวพัดลม Cpu แบบนี้มาเปลี่ยนได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ